สื่อนอกตีข่าว กองทัพไทยเล็งจัดซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศ Barak MX สุดล้ำจากอิสราเอล สื่อด้านความมั่นคงต่างประเทศรายงานว่า ไทยกำลังเจรจาดีลใหญ่ จัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะปานกลาง เพื่อเสริมกำลังและอุดช่องโหว่น่านฟ้าไทยให้แน่นหนายิ่งขึ้น ตัวแข่งที่ถูกจับตามองคือระบบ Barak MX ครับ จุดเด่นคือจัดการได้หมดทั้งเครื่องบิน โดรน หรือแม้แต่ขีปนาวุธร่อน เรียกได้ว่าหนึ่งระบบ แต่ป้องกันได้ครบจบ หลายคนถามว่าทำไมต้องอิสราเอล คำตอบคือเทคโนโลยีเขา Battle Proven หรือผ่านสมรภูมิรบจริงมาแล้ว เชื่อถือได้ และไทยเองก็ใช้ปืนใหญ่และอาวุธอื่นๆ ของอิสราเอลอยู่แล้ว มีบางฝ่ายวิเคราะห์กันว่าดีลนี้อาจเกิดขึ้นมาหลังจากไทยมีประเด็นความขัดแย้งกับกัมพูชา และในช่วงหลังที่ความสัมพันธ์ชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มมีความร้อนระอุขึ้นมากในรอบหลายปี ทั้งข่าวการระดมพลเพิ่มเติมจากการปะทะกันครั้งก่อน และการข่มขู่ยั่วยุของกัมพูชาที่กล่าวว่า ระบบขีปนาวุธ PHL-03 ของตนสามารถยิงข้ามเข้ามาในเขตประเทศไทยได้ถึงตัวเมือง และเนื่องจากระบบบารักมีขีดความสามารถในการสกัดกั้นขีปนาวุธทางยุทธวิธีได้ นี่จึงอาจเป็นสาเหตุที่ไทยที่กำลังมองหาระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบใหม่นั้น ได้เลือก Barak MX เพื่อใช้สำหรับป้องกันภัยคุกคามที่มีเพิ่มมากขึ้นจากประเทศเพื่อนบ้านครับ โดยหากดีลนี้เกิดขึ้นจริง น่านฟ้าไทยจะแกร่งขึ้นเยอะ เพื่อนๆ คิดว่าคุ้มค่าไหมกับการลงทุนครั้งนี้ คอมเมนต์คุยกันครับ